ไม่มี
ก็
ก็ไม่แน่นะไม่แน่นะคนแบบนี้ความรู้เยอะแต่ปฏิบัติเร็วก็มีนะ
อ่านี่นี่ทำความเข้าใจก่อน
ก็เห็นด้วยทั้งนั้น ถ้า
ทำความเข้าใจก่อน
ถ้าเป็นธรรมที่ถูกต้องอะนะ ด้วยด้วย
นะครับเราเราเลยมาทำความเข้าใจกันว่า นะกระแสพระโสดาบันนี้ เราก็ยังวาดผิดวาดถูกถ้าเราตอบไปมันก็เป็นผลดีกับผู้ปฏิบัติบางทีเขาติดค้างอยู่จริงๆอยากรู้แต่เราตอบไม่ตรงประเด็นก็ทำให้การปฏิบัติของเขาเนิ่นช้าไปนะครับเพราะเราไม่มีคำตอบให้ ดังนั้นเราก็เลยเราก็ไม่ได้ภาวนาตนว่าเป็นโสดาบันอะไรหรอกไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละเป็นคนธรรมดาธรรมดาที่ปฏิบัติมาแต่เข้าใจในอารมณ์สภาวะอารมณ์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 ต่างๆที่ประสบมาในสภาวะของอารมณ์ด้านนั้น เลยเอามา พูดในสถานะของที่เคยประสบมาพบมาในสภาวะอารมณ์ นะครับเพราะระบบนี้ปฏิบัติมา นานหลายปีแล้วไม่ใช่ว่าเพิ่งปฏิบัติ สืบเนื่องมาด้วยแล้วก็ปฏิบัติต่อเนื่องแล้วก็ต่อเนื่องมาทุกๆรอบ ไม่ใช่นั่งต้องปฏิบัติเข้าเข้าออกออกนี่โจทำต่อเนื่องเลยนะ ตอนแรกเริ่มเดิมทีเราคำว่าสักกายทิฏฐิ คือความเห็นเป็นตัวเป็นตนของเราสักกายทิฏฐิยึดมั่นใน กายสักกายทิฏฐิ ใช่ไหมยึดมั่นถือมั่นในกายกายของเราก็คืออะไร ก็คือขันธ์ห้านี่แหละ กายของเรา รูปหนึ่งนามสี่ อันนี้ก็เรียกว่ากาย รูปของหมาตะปูตะรูปทั้งดีแล้วเรายึดมั่นถือมั่นอย่างไร เราก็คิดว่าเป็นตัวเรานะถ้าใครพ้นแล้วตรงนี้วางได้แล้วไม่ใช่ตัวเราแล้วก็อนุโมทนาสาธุด้วย แต่ถ้าคนที่ยังไม่เห็นก็มันยังเป็นอันเดียวเป็นก้อนเดียวกับความรู้สึก ที่เรามีอยู่นี่แหละเราจะเห็นแต่เป็นตัวของเราทำตัวของเรา พูดตัวของเราคิดตัวของเราเดินไปโน่นไปนี่ทำนั่นทำนี่ชอบไม่ชอบจังเฉยๆผลักไสต่อต้านมันอยู่ตรงนี้ นี่คือสภาวะของปุถุชนผู้หนาทึบ ในสภาวะจิตตัวนี้มันเป็น ว่าเป็นมานาน แต่พอเรามาปฏิบัติปฏิบัติ ไม่ว่าจะปฏิบัติอย่างไรไม่ไปว่าว่าถูกหรือผิดได้ทั้งนั้นถ้ามีสติสัมปชัญญะ ที่รู้สึกตัวตัวพร้อม นะครับ เราก็ ภาวนาอย่างไรก็ได้แต่พอเราภาวนาไป มีสติตั้งมั่นมีจิตที่ตั้งมั่น มันก็สามารถเห็นรูปเห็นนามมันแยกออกมาเป็นคนละส่วนได้ จากความคิดของเราทางการปรุงแต่งมันก็เห็น จะไม่อะไรความคิดสัญญาเราก็เห็นจำได้ขึ้นมา มันก็เห็นเห็นในรูปเวทนาสัญญาทางการวิญญาณนี่แหละ มันเห็นจนเข้าใจชัดเจน เข้าใจชัดเจน ว่านี่คือสภาวะที่มันทำงานกันเองโดยสอดคล้องเราไม่ไปช่วยคิดมันเราไม่ทำสมาธิมันก็ทำงานของมันอยู่อย่างนั้นแหละ เราจะทำหรือไม่ทำหน้าที่ของมันมันทำงานกันอย่างต่อเนื่อง แต่ที่เราไม่รู้เพราะเรายังอยู่ข้างในพอเรามาปฏิบัติเนี่ยเราเริ่มแยกย่อยออกมาทีละส่วนทีละส่วนเห็นชัดเจน อ๋อตัวนี้ไม่ใช่เรา ความคิดไม่ใช่เราเราไม่ใช่ความคิด ความคิดไม่ใช่เราเราไม่ใช่ความคิดมันก็เริ่มเห็นว่าเพราะว่าทำไมจึงเห็นนะเพราะจิตของเรามีสมาธิที่เรากำหนดดูลมก็ตาม จะดูกายก็ตามเพราะมันอยู่คนละส่วนกับความคิด พอมันเห็นชัดอย่างนั้นมันอ๋อไอ้ตัวนี้เองที่ทำให้เราวุ่นวาย สังขารและธรรมนี่เองที่ทำให้เราวุ่นวาย เกิดไปอยากนั่นอยากนี่ทำให้เกิด ในระหว่างที่ได้มาพบกัน ระหว่างตากับหูจมูกตากับจักขุกับวิญญาณของตาใช่ไหมรูปภายนอกกับจักขุ มาเจอกันวิญญาณก็รับรู้แล้วก็ทำให้เกิด ผัสสะแล้วทำให้เกิดเวทนาแล้วก็ทำให้เกิดยึดมั่นถือมั่นมันทำงานกันอย่างนี้อย่างสอดคล้อง เมื่อเราเห็นมันทั้งหมดการทำงานเราเห็นหมดแล้วว่าอ๋อนี่หน้าที่ของมัน ถึงเราดูไม่ดูมันก็ทำแต่ถ้าเราไม่รู้เราเป็นทุกข์ ถ้าเราไม่รู้มันเราก็จะเป็นทุกข์ตามใจปรารถนาที่มันอยากได้อยากมีอยากเป็น แต่เมื่อเรารู้ว่าไม่ใช่เราอ๋อหน้าที่ของมันทำงานอยู่อย่างนี้ เราออกมาจากมันได้ออกมาจากไอ้สักกายทิฏฐินี่แหละคำนี้แหละไอ้ออกมาจากธาตุขันธ์ของเราได้ เราก็จะรู้ทันมันก็ไม่เกิดการปรุงแต่งสืบต่อมันก็มีสติมากพอมันก็ถอยออกมาพอถอยออกมาว่าไม่ใช่เรามันเห็นแล้วไม่ใช่เรามันก็จะวางมันไม่เข้าไปทำงานร่วมกันกับการหน้าของเรารูปนาม มันก็ออกมามันก็ออกมาหลุดมาจากสภาวะที่ทำงานของการหน้า คราวนี้มันเห็นชัด ว่าไม่ใช่เราความทุกข์อะไรเกิดขึ้นจากการปรุงแต่งของสังขารหรือของสัญญาเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณรูป มันไม่เป็นทุกข์ ตัวนี้แหละทำให้เราหมดความสงสัย ให้หมดวิจิกิจฉา แต่ถ้าเรายังไม่เห็นอย่างนี้วิจิกิจฉาจะอยู่กับเราตลอดไป เพราะมันไม่เห็น มันก็ยังอยู่ในขันธ์นั่นแหละ แต่เมื่อเราเห็นชัดแจ้งว่าไม่ใช่เราทั้งหมดมันเป็นสภาวะที่ทำงานของมันเองเราแยกออกมาได้อย่างนี้ มันก็เห็นปั๊บมันก็โอ้นี่เลยเพราะความทุกข์มันไม่เกิดล่ะ ความทุกข์มันไม่วิ่งไปตามตัณหาไม่ว่าจะมันทำยังไงมันไม่ตามเรื่องของสังขารปรุงแต่งแล้ว มันก็เกิดเห็นอย่างนี้มันก็มีธรรมะผุดขึ้น มันก็เลยเชื่อมันความทุกข์ไม่มีขึ้นมา โอ้พระพุทธเจ้าสอนเราอย่างนี้เองเราก็เชื่อในพระพุทธเจ้าเพราะภาคปฏิบัติตัวนี้แหละทำให้เราเชื่อมั่นพระพุทธธรรมพระสงฆ์จนหมด ยอมมอบกายถวายชีวิตนี้ให้กับพระพุทธธรรมพระสงฆ์ใครจะว่ายังไงใครจะทำไงก็ไม่สงสัยแล้วมันจะตัดความสงสัยไปโดยอัตโนมัติ ไม่มีกำลังเลไม่ไว้คำทุกคำสอน จะไม่กังวลเลย นี่แหละมันจะลดไปเองถ้าเรายังไม่สามารถ ละสักกายทิฏฐิลงมาได้ยังเป็นตัวเรายังเป็นของเรายังทำงานวุ่นวายกันอยู่ในกาหน้า มันก็ไม่สามารถที่จะเชื่อได้เต็มร้อยหรอก เพราะว่ามันยังลังเล แต่เมื่อไรเราเห็นจนกระทั่งว่ามันวางได้แล้วมันหมดความลังเลสงสัยโดยเองโดยธรรมชาติของมัน โดยสติปัญญาของมันเองโดยที่เราไม่ต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวเลย มันก็จะเกิดตัวนี้ขึ้นมาเกิดตัวนี้ขึ้นมาแล้วคราวนี้นะศีลพัตวามาสมันอยู่ตรงไหนล่ะ มันไม่สนใจแล้วคราวนี้ใช่ไหม กับการระแวงระวังตามความกลัวต่างๆมันตัดออกไปหมดอะ ความที่กลัว จะนั่งอ้อนวอนพร่ำบ่นภาวนาต้องการขอนั่นขอนี่ต้องไปอย่างนี้ต้องไปอย่างนั้นมันมาเชื่อเรื่องกรรม ทำเหตุอะไรก็ทำเหตุนั้นมันเป็นเชื่อกรรมที่การกระทำของเราทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วทำอย่างไรได้อย่างนั้น นี่แหละมันจะเห็นชัดเจนแล้วมันจะไม่ไปกลัวว่าจะออกจากบ้านต้องทำอะไรก่อนดูฤกษ์ดูยามวันไหนพร้อมมันก็ทำมีเงินปั๊บสร้างบ้านสักหลังหนึ่งไม่ต้องรอดูฤกษ์ยามเมื่อถ้าความพร้อมเสร็จมันก็ทำได้ทันทีมันฉลาดเองโดยไม่ต้องมีใครไปสอนมันเลยถ้าหมดวิจิกิจฉาแล้วจิตมันฉลาดโดยอัตโนมัติมันไม่ไปลูบลูบคลำคลำศีลไปเคร่งเกินไปไปหย่อนเกินไปมันปรับตัวของมันเองโดยธรรมชาติ ไม่ต้องไปบอกมันหรอกว่าโอ้ยเราต้องมาบำเพ็ญอย่างนี้เราต้องกินอาหารเจอย่างนี้เราทำจิตได้บริสุทธิ์ มันไปสุดโต่งด้านหนึ่งด้านใดมันไม่มีเพราะจิตมันฉลาด พอที่จะเอาตัวรอดได้ นี่คือ กระแสของพระโสดาบัน ถ้าใครอยู่อารมณ์นี้อนุโมทนาสาธุ ถ้ายังไม่อยู่ในอารมณ์นี้ก็แยกออกมาจากสักกายทิฏฐิจากธาตุขันธ์จากรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณออกมาให้ได้ แล้วมันจะหมด ทุกเรื่องที่เราสงสัย ก็ประมาณนี้นะครับอนุโมทนาสาธุกับทุกท่านด้วยนะครับคืนไหมครับผม
สาธุสาธุค่ะคุณสงบ
ไอ้คำคำว่าไอ้รูปรูปคำคำ
นมัสการพระอาจารย์ปรีดาสวัสดีอาจารย์จันนิ
คำว่ารูปคำคำเนี่ยมันคืออะไร
คือทำไม่จริงอ่ะ
สาธุสาธุครับพี่สงบ
ศีลนี่ศีลอะไรศีลมัตตปามาสหรือว่าศีลห้า
ครับพี่แวว
อะไรก็ตามที่ทำแล้วขาดปัญญา อะไรก็ตามไม่ว่าศีลศีลพรตศีลรับวัตบามาส อ่ามันที่เราทำแล้วมันขาดปัญญาที่โง่งมงายที่ยังละเวงยังกลัวทุกเหมือนกับนี่แหละเราถือศีลเคร่งเนี่ยเราถือศีลเคร่งเกินไปเนี่ยถึงว่าถูกต้อง แต่เราเคร่งเกินไปมันก็ยังลูบคลำเพราะทำไมมันยังสุดโต่ง
ยกยกตัวอย่างการเคร่งเกินไปหน่อย
มัน เคร่งเกินไปอะไรดี อุปมาหารูป อ่ามันไม่ผิดนะแต่ว่ามันผิดตรงที่ว่าอย่างเรา เราประกาศตัวว่า เราไม่พูดกับใคร ไม่พูดกับใครเลย มันได้ไหมได้ไม่ใช่ไม่ได้เขาไม่ได้ว่าอะไรเพราะมันเป็นบารมีที่ท่านบำเพ็ญแต่ถามว่าสุดโต่งไหม พระพุทธเจ้าทำมาหมดแล้วกัดอดก็กัด กลั้นพระอะไรเรียกภาษา นาโทนาติกพระองค์ทำมาหมดแล้วในการบำเพ็ญทรมานตนแล้วเรามาทรมานตนให้มันลำบากเนี่ยก็เรียกว่าลูกลูกคลำคลำศีลพรตถ้าสุดโต่งแต่ถ้าย้อนเกินวิ่งเล่นกินมาม่าตอนเย็นอยู่ถือว่าเราปลงอาบัติได้อันนี้ก็ย้อนก็เรียกว่าลูกลูกคลำคลำไม่จริงใจไม่จริงจังไม่แต่ว่าสติของเราถ้าเราได้ตัว วิจิตกิจฉาหมดไปแล้วเนี่ยมันไม่ทำแล้วจริงที่ว่าสุดโต่งหลอกข้างนะเราจะไม่บำเพ็ญตนให้ทรมานหรือเพลิดเพลินไปในอารมณ์ต่างๆแล้วเที่ยวระแวงระวังอะไรเที่ยวกลัวอยู่เนี่ยมันไม่กลัวไม่ไปอ้อนวอนไม่ไปทำอะไรแล้วเชื่อกรรมโอเคสรุปว่า จะเชื่อกรรมผลของการกระทำทั้งสิ้นนะครับประมาณนี้ครับคืนไหมครับขอบคุณคำถาม
ผมมั่งผมมั่งผมพูดมั่งนะ แบ่งกันหน่อยนะ <laughs> ผมสังเกตตุดูแล้วว่า ทุกคนที่อยู่ในห้องเนี้ย มันเป็นกระแสพระโสดาบันเข้าร่างไงทรงเต็มก็มีทรงไม่เต็มก็มี เข้าร่างทรงพระโสดาบันกันทุกคน เป็นน้อยเป็นมากอะครับ ขอบคุณครับ
แล้วมีอีกคำถามหนึ่ง
สาธุครับตาวิ
ฝึกปฏิบัติธรรมเพื่ออะไรนะมอบร่างมอบอะไรใครไปเอา
หลวงพ่อเพ่งกราบนมัสการแม่ทองเรือนสวัสดีครับ อาจารย์ทุกท่าน
อะไรนะครับ
รับยากราบนมัสการครับ
ขอขอคำถามใหม่ครับ เดี๋ยวพี่เป็นพี่น้ำปิดไมค์ก่อนเดี๋ยวพี่คิวพี่น้ำ
ที่ว่าที่ว่าปฏิบัติแล้วนะขอมอบร่างกายร่างใจให้พุทธธรรมพระสงฆ์ไปมอบให้ที่ไหนยังไง
อ๋อโอเคขอบคุณคำถามนี้นะครับ อ่าไม่ได้ว่ามอบให้เป็นเขาเรียกว่าไอ้เปล่งวาจาอย่างนั้นนะให้มันออกมาจากจิตใจ คือว่าเราเชื่อมั่นจนว่า มันหมดแล้วไม่รู้จะเอาอะไรมาเปรียบเทียบให้เห็นรูปอ่ะไม่ได้ไปมอบกับว่าเราตายเอาร่างกายเราไปถวายไว้ที่นั่นที่นี่ไม่ใช่ เราไม่มีอะไรที่สงสัยในพระพุทธเจ้าแล้วเราเชื่อทุกคำแล้วมอบกายถวาย
ใช้ ใช้คำว่าเชื่อมั่นเลย
เชื่อมั่นก็ได้เพราะปัญญาคือมันไม่มีการการสงสัยในพระพุทธเจ้าเรายอมสละชีวิตเราให้กับพระพุทธเจ้าไม่ใช่เอาร่างกายเราไปถวายแต่สภาวะใจเราอะสภาวะใจอะมันเป็นนามธรรมมันไม่หวั่นไหวใครมาชวนไปศาสนาไหนดีก็ไม่ไปแล้วชวนทำอะไรก็ไม่ไปแล้วเพราะมันเกิดปัญญาเชื่อคำสอนพระพุทธองค์จนหมด นะครับประมาณนี้ครับคุณ วรพลครับ
เดี๋ยวใครฟังไม่รู้เรื่องก็ไปปาดคอตายบอกมอบให้ ความเห็นผิด
อ่ะ
แต่ผมฟังดูทุกท่านนั่น
สาธุสาธุ อ่า
โสดาบันเข้าล่าง
ใน สวัสดีครับ นมัสการพระคุณเจ้าแล้วก็ พระอาจารย์ทุกท่าน โสดาบันเนี่ยนะ เราชี้ให้เห็นชัดๆมันเป็นเรื่องของความเห็น ความเห็นนี่ก็คือปัญญา ในในระดับพอประมาณ ซึ่ง แสดงให้เห็นถึงความเห็นในเรื่องของสักกายะความเห็นในเรื่องของศีล ความเห็นในเรื่องของ อ่า เรื่องของที่เราสงสัยทั้งหลาย ที่เรายังลังเลนี่ก็คืออันนี้ก็คือความเห็น ความเห็นที่ยังไม่ปักใจมั่น ยังไม่ปรงใจเชื่อ ก็เลยโสดาบันเนี่ยจะก็จะเข้าถึง สัมมาทิฏฐิก็คือความเห็นที่ถูกต้อง สู่สัมมตานิยามหรือว่า เพราะว่าเขาจะจำแนกว่า ถ้าเข้าระดับโสดาบันแล้วเนี่ย สิ่งที่สิ่งที่โสดาบันกระทำไม่ได้เนี่ย ก็ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ข้อที่พระองค์ได้แสดงไว้ เพราะว่าเขา เขามีความเห็นที่ที่ไม่สามารถที่จะกลับไปสู่สามัญก็เรียกว่า ความเห็นของปุถุชน เรื่องความ เป็นตัวกูของกูตัวมึงของมึงอะไรต่างๆเนี่ยโสดาบันเนี่ยก็จะจะละได้แล้ว ว่าสิ่งที่มาทำเขาเนี่ย มันเป็นสภาพธรรม มันไม่ใช่เขา การที่เราไปทำเขา หรือเราไปกระทำกับเขา หรืออารมณ์หรือเวทนาที่เกิดขึ้น ล้วนแล้วแต่แต่ไม่ใช่เรา ซึ่งซึ่งความเห็นมันเป็นความเห็นนะ เขาเรียกตัวปัญญา คือสักกายทิฏฐิเนี่ย ผู้ที่ยังมีความเห็นผิดอยู่นะเช่นว่า นาที่พระองค์แสดงถึงว่า บุคคลเหล่านั้น ไปกระทำต่อคนนั้นแล้วก็ให้ผลอย่างง้นอย่างนี้ก็ก็คือคือเหมือนกับว่า มันจะครุ่นคิดอยู่ในเรื่องของ บุคคลตัวตนเราเขา ซึ่งซึ่งความเห็นนี้ยังไม่ได้ออกจากบุคคลตัวตนเราเขาแต่โสดาบันเนี่ยก็จะมีความเห็นถึงมุมหนึ่ง ก็คือบุคคล ตัวตนเราเขาเนี่ย มันมันจะไม่มี แค่เห็นนะแค่แค่มีความเห็น เรื่องศีลก็เหมือนกันศีลศีลปรามาสก็มีความเห็น ว่าศีลใด ที่ทำให้เขาบุคคลทำให้เขาไม่เดือดร้อนใจ แล้วก็ศีลใดที่เขาพิจารณาดูแล้วว่า มันเป็นความเข้าใจผิดเป็นความเห็นผิด การกระทำด้วยกายวาจาของ บุคคลเหล่าอื่น โสดาบันก็เลยเอาการกระทำที่ ที่พระองค์บัญญัติ ในเรื่องศีลมาเป็นเกณฑ์ มาเป็นหลัก อย่ามาเถียงกันเลยว่าศีลห้าศีลแปดหรือศีลอะไร ขอเป็นศีลใน ในอริยมรรคมีองค์แปดที่ถูกต้องดีกว่า ก็เป็นความเห็น และส่วนความสงสัยลังเลตัวนี้ ความปรง ใจมั่นปักใจเชื่อ ไม่ว่าจะในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไม่ว่าจะเป็นความเห็นของ การเวียนว่ายตายเกิดมีจริงไหม การทานนี้ให้ ให้ผลไหม คุณบิดามารดามีหรือเปล่าหรือโอปตตโอปปาติกะมีไหมอะไรต่างๆซึ่งความเห็นเหล่านี้ มันเป็นความเห็นในเบื้องต้นที่ต้องเห็นตรงกับพระเจ้า ก่อนที่จะละทิ้งความเห็นเหล่านี้ ต้องมีความเห็นถูกก่อน ก็เลยสภาพรวมๆของโสดาบันก็คือเข้าถึงสัมมตนิยาม แห่งความถูกต้องมี เที่ยงแท้ต่อพระนิพพาน มีธรรมะอันไม่เสื่อมก็คือไม่หวนกลับไปกระทำชั่วอีก ก็คือเรื่องที่เป็นอกุศล ที่ที่เขาเรียกว่า ทำชั่วก็คือผิด ผิดศีลนะทุศีล มันก็เลยองคุณของโสดาบันเนี่ย ไม่ เพราะว่าพระองค์กล่าวถึงผู้ที่เกิดอีกไม่เกินเจ็ดคราวเกิดสองถึงสามคราวเกิดหนึ่งคราวพวกนี้อินทรีย์จะมีความต่างกันนะ มันก็เลยมีความเถียงกันไม่จบ แต่ถ้าเกิดว่าโสดาบันเขาเขามีเฉพาะเจาะจงแค่ แค่ข้อใดข้อหนึ่งเนี่ยมันจะเถียงกันจบแต่ แต่พออินทรีย์มันไม่เท่ากันปั๊บเนี่ย บุคคลก็ว่าในแง่มุมโน้นบุคคลก็ว่าในแง่มุมนี้บุคคลก็ว่าในแง่มุมนั้น มันก็เลยไม่จบ เลยขยายความออกไปแต่ละความเห็นของแต่ละท่าน เราก็อย่าไป ว่ากัน อยู่ที่การเรียนรู้ ที่ที่แต่ละคนก็ได้ผ่านสายตาได้ผ่านความทรงจำมา เพราะว่าโสดาบันมันมีตั้ง สี่สิบห้าสิบนัยยะที่แสดงไว้ในพระสูตร เราก็ควรแก่ แก่ทำความเข้าใจเพื่อที่จะ เที่ยงแท้ต่อพระนิพพานกันทุกหมู่ทุกเรา สาธุครับ
ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับแหมเช้านี้
ความเห็นต่างกันบ้างเนี่ย
สาธุ สวัสดีคุณบอลสวัสดีพี่น้ำ
ธรรมดานะ ความเห็นต่างกันบ้างเนี่ยเป็นธรรมดา แม้อรหันต์ในสมัยพุทธกาล ยังมีความเห็นต่างเลย แต่ไม่มีความเห็นผิดสาธุ
ครับครับ เอ่อจิตเอ่อมีจิตใจเนี่ยเป็นพยานนะ การลักษณะของจิตตานุปัสสนาเนี่ย จะพูดเรื่องมหาสติปัฏฐานสูตรนะ มหาสติปัฏฐานสูตรเนี่ยเป็นลักษณะของ เขาเรียกเอกยโนมัคโคอันนี้เป็นเส้นทางสายเอกนะ ผู้ที่จะเป็นพระอริยะหรือว่าจะ จิตจะ หลุดพ้นเนี่ยมันก็ต้องมีการปฏิบัตินะครับ การปฏิบัติเนี่ยไม่มีเรียกว่าเลื่อนลอย สติปัฏฐานนี่ไม่ใช่เลื่อนลอย นะครับ เดี๋ยวจะอ่านนิดนึงนะครับว่า สติเป็นไฉนนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่เอาพระสูตรเลยเนี่ยมันก็จะ พระบาลีก็จะหายไปนะครับหรือ สิ่งที่เรียกว่า คำพูดนะหรือพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้าเนี่ยก็จะหายไปนะครับสติเป็น ไฉนนะครับ สติเป็นไฉนเนี่ยฟังดูเหมือนกับ กับสำนวนพระสูตรผู้ที่ ชื่นชอบพระสูตรเนี่ยฟังดูก็จะรู้ว่า นี่คือการอ่านพระสูตร สุตันติกะทุกกะนะครับนมัตถุรัตนตยสะขอความนอบน้อมมีต่อพระรัตนตรัยนะครับเดี๋ยวเอาลิงก์วางหน้าห้องนะครับ ถ้าหากว่า ห่างเหินการอ่านไปเนี่ยมันก็จะเสื่อมนะครับ เหมือนกับ คิดเองพูดเองอะนะฮะมันฟังดูแล้วมันเหมือนคนเลื่อนลอยนะครับ แล้วก็ ความเป็นเขาเรียกว่า บรรลุอรหันต์ก็จะหายไปนะครับ อรหันต์เนี่ยจะแม่น คมชัดลึก นะยิ่งแก่ยิ่งชัดยิ่งแก่ยิ่งลึกยิ่งแก่ยิ่งคม นะครับวางลิงก์ไว้หน้าห้องนะ พิสูจน์ถึงว่า คุณภาพมาจาก การศึกษา พระไตรปิฎกนะครับ ถ้าใครห่างเหินพระไตรปิฎกเนี่ย คุณก็จะเป็นคนที่ เสื่อมคุณภาพ เสื่อมจาก สติปัฏฐานนั่นเองคืออินทรีย์อ่อนลงอ่อนลงอะนะ เพราะคุณไม่ใช่ศรัทธานุสารี ศรัทธานุสารีบุคคลเนี่ย นอกจากจะ ชื่นชมในศรัทธานุสารีโอกะกันตะ สังยุตสูตรสิบพระสูตรแล้วเนี่ย แม่นยำด้วยนะ ตาไม่เที่ยงหูไม่เที่ยงเนี่ยจักขุสูตรเนี่ยนะคือโสตาปฏิมรรคเนี่ยนะ แทงตลอดนามรูปด้วยปัญญาก็เป็นปัญญาวิมุตติเรียก ธรรมานุสารี จำพระสูตรได้ก็ศรัทธานุสารีเอาสุตตันตติกาตุกะก่อนนะ พระไตรปิฎกเล่มสามสิบสี่อภิธรรมปิฎกเล่มหนึ่งสัมธรรมสังคณีปกรณ์นะครับ แปดร้อยหกสิบห้า สติเป็นไฉนนะครับก็เป็นภาษาไทยนะสติ ความตามระลึกความหวนระลึก สติ กริยาที่ระลึก ความทรงจำความไม่เลื่อนลอยความไม่ลืมนะครับ ตื่นเช้ามาต้องต้องนึกโน่นนึกนี่ใช่ไหมแต่ไม่ใช่โสดาบันโสดาบันตื่นเช้ามาก็ก็เปิดพระสูตรแม่นมาก ความไม่ลืมสติสตินทรีย์นี่สตินทรีย์นี่ก็ ท่านท่านรู้ไหมว่าสตินทรีย์คือใคร สตินทรีย์คือโสดาบันผู้ผู้ผู้มีอินทรีย์ สตินทรีย์นะฮะจะมีอินทรีย์ห้าบุคคลนะฮะ ซึ่งแตกต่างกันในโสดาบัน สตินทรีย์ วิริยินทรีย์สตินทรีย์ ฌานและวิโมกข์นี่สมาธิสี่นะถ้าท่านไม่รู้สึกว่ามีวิโมกข์คือการหลุดพ้นเนี่ย ท่านมาสาธยายธรรม ท่านก็เหมือนกับพูดเฉยๆ การสาธยายธรรมคือการหลุดพ้นนะครับคือต้องพูดแม่น ถ้าเป็นพระโสดาบันเนี่ยเขาจะแม่น ตามพระสูตรไม่ให้ตกหล่นทั้งอรรถะและพยัญชนะ ไม่ใช่แค่มาคุยกันตื่นเช้าไม่ได้มีเรื่องที่ต้องคุยกันนะฮะ ถ้าตื่นเช้าคุณมีเรื่องต้องคุยกันเนี่ยคุณเหงา
วันนี้เอาอยันตนะนิพพานหายไปเนี่ยวันเนี้ย
คือคุณเป็น คุณเหงา นะครับอายตนะนิพพานเนี่ยยังมีลักษณะ มิจฉาด้วยถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ศึกษา มิจฉาทิฏฐิ คุณเอาอายตนะนิพพานของผมไปปู้ยี่ปู้ยำกันเมื่อวานนี้ในขับเอาเนี่ยผมว่าทุเรศไอ้อภิธรรมมัทสังหะเขาเก่งอภิธรรมมัทสังหะเขาห้าพรรษาเป็นพระหนุ่มมากเลย พูดเลยเพื่อนไอ้อนุชิตเนี่ยนะ โอ้โหตามตูดติดๆเลย พูดยังไม่ทันห่างวันเลย
อย่าไปว่าเพื่อนอาจารย์น้ำอยู่ในครรลองคลองธรรม
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรจะอธิบายว่าของจริงเป็นยังไง
เขาไม่อยู่
ฟังให้ดี
เขาขาดทุนเขาไม่อยู่
สติอินทรีย์สติพละสัมมาสติอันใดนี้เรียกว่าสตินะฮะ สัมปชัญญะเป็นไฉน ปัญญากริยาที่รู้ชัดปัญญาใหญ่ความไม่หลงความวิจัยธรรม สัมมาทิฏฐินี่กำลังวิจัยธรรมนะฮะถ้าท่านไม่ไม่มีความรู้สึกว่า ธรรมะมันไม่เหมือนกัน นะครับสภาวะธรรมยิ่งไม่เหมือนกันใหญ่เลย นะครับท่านก็ไม่ได้วิจัยธรรมท่านก็พูดง่ายครับแค่มาพูดพูดพูดกันไป สัมมาทิฏฐิอันใดนี้เรียกว่าสัมปชัญญะนะครับ แปดหกหก กำลังคือการพิจารณาเป็นไฉนนะครับ ปัญญานะฮะหรือว่ากำลัง คือการพิจารณาเป็นไฉน ปัญญานี่คือปัญญานะครับ กริยาที่รู้ชัด ปัญญาใหญ่ความไม่หลง